ที่ช่างกำลังสางขนนะ ตอนนี้สางได้ แค่ตรงเฉพาะคอนะ ออกมาแล้วเกือบเต็มตะกร้าเลยขนเป็นขนสังกะตังนะครับ ที่ยังไม่หลุดร่วงออกไปนะ มันจะติดอยู่กับ ตัวสุนัขอยู่ ขนพวกนี้ถ้าเกิดมันสะสมมากๆ มันจะทำให้เกิดความอับชื้นนะครับ เวลาที่เราอาบน้ำก็ไม่สะอาด มันจะเกิดกลิ่นอับนะ ถ้าไปโดนน้ำ แล้วก็ความชื้นที่สะสมที่ผิวหนังและขนมากๆเนี่ยจะทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน ทำให้เกิดโรคผิวหนังตามมาด้วยนะครับ เราควรจะสางขนให้น้องสัปดาห์ละครั้ง หรือว่าถ้ามันเป็นก้อนแล้วจะต้องสางหนักเลยนะ แบบนี้นะครับ อันนี้สางเสร็จแล้วช่างก็จะตัดด้วยกรรไกรให้นะ แล้วก็ถ้ามันมีขนที่เป็นก้อนสังกะตังเยอะแบบเนี้ย มันจะเก็บสะสมความร้อนนะครับ ความร้อนสะสมในร่างกายสูงๆ น้องก็จะหอบเวลาที่ช่วงอากาศร้อนๆนะครับ แล้วก็ สะสมเห็บหมัดด้วย เพราะว่าเห็บหมัดมันก็จะแอบเข้ามาแอบซ่อนได้นะครับ ก็จะสางขนออกให้ แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ตัดด้วยกรรไกรนะครับ ตัดแต่งด้วยกรรไกรทั้งตัว อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีไลน์ เดี๋ยวมีลิงก์อยู่ข้างบนนะครับ กดที่ลิงก์ได้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องสางขนอาบน้ำตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องเจ้าขุนไซบีเรียนมาอาบน้ำสางขนตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ไอ ดี ไลน์ หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยค่ารับส่งตามระยะทาง หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้นะครับรายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ช่างลูกตาลกำลังแต่งขนลงกรรไกรนะครับ เป็นทรง teddy bear กลมๆแบบนี้นะ แต่งปลายหูมนด้วย ให้ดูมีความเป็นหมี เสร็จแล้วนะ จะได้ไปส่งบ้านให้ อันนี้สางเยอะพอสมควรเลยนะ เพราะว่าน้องเป็นก้อน ขนสังกะตังทั้งตัว ตอนนี้สางออกให้หมดแล้วนะครับ ที่เป็นก้อนสังกะตัง แล้วก็ อา อาบน้ำไดร์ขน พร้อมกับตัดขนลงกรรไกร อันนี้คือขน ขนที่สางออกมาได้จากตัวน้องนะครับ ก่อนที่จะตัดขนด้วยกรรไกรนะ
แค่สองตัวไซบีเรียนสองตัว
นะเอ่ย อืม ขนพวกนี้มันจะเก็บความชื้นไว้นะครับ ถ้าเราไม่สางออกเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดกลิ่นอับ เกิดอาบน้ำแล้วก็ไม่สะอาดนะ เป่าแห้งยาก ทำให้เกิดโรคผิวหนังได้ด้วยนะครับ ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน สางออกมาแล้วเราจะได้สบายตัว ไม่เก็บสะสมความร้อนในร่างกายด้วยนะ ถ้าเกิด มีขนแบบนี้ติดอยู่เนี่ย มันเหมือนเราใส่เสื้อกันหนาวไว้ตลอดเวลา มันก็จะหอบเวลาที่อากาศร้อนนะครับ แล้วก็ได้ลดการสะสมเห็บหมัดไรได้ด้วยนะครับ อาบน้ำสะอาดดูแลง่ายด้วยครับ โอเคครับ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ